สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมนพภูมิ แซ่ตั้ง ผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปีนะครับ วันนี้ภูมิใจนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ เป็นพระปางนาคปรกองค์นี้นะครับ แกะจากพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาตินะครับ น้ำหนัก 4,570 กะรัตนะครับ ส่วนฐานเป็นหยกนะครับ หนัก 5,601 กะรัตนะครับ เศียรป่าสวยงามนะครับ ว่าช่างออกแบบให้ผมไม่ให้เหมือนใครนะครับ มือหนึ่งประเทศไทยออกแบบนะครับ เพราะพระปางนาคปรกเลยทั่วไปมี 7 เศียร องค์นี้มี 9 เศียรนะครับ แล้วก็สำคัญนะครับ ข้างหลังก็ยังมีพญานาคอีกหนึ่งองค์นะครับ ช่างมือหนึ่งประเทศไทยออกแบบให้ผมเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ แล้วก็พลอยองค์พระนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อพลอยโปร่งใสธรรมชาตินะครับ หาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับ ไม่ใช่ว่าองค์ใหญ่แล้วเนื้อทึบตัน เห็นไหมครับ เนื้อพลอยโปร่งใสทั่วทั้งองค์ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับ พระปางนาคปรกองค์นี้นะครับ ไม่ว่าท่านผู้ชมนะครับ สุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษไปถามกูเกิลนะครับ พระปางนาคปรกแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเรียนท่านผู้ชม เขาจะนำองค์นี้ผมนะครับ มาลงหน้าหนึ่งนะครับ ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกขนาดนี้นะครับเรียนท่านผู้ชม แต่ก็ใหญ่จริงๆนะครับเรียนท่านผู้ชม เพราะหนักถึง 4,570 กะรัตหนักถึง 9 ขีดเศษๆนะครับ ร่วมกิโลนะครับ จะหาที่ไหนในโลกนี้มาแกะให้ได้องค์ใหญ่เช่นนี้ไม่มีนะครับ เพราะทับทิมสตาร์เป็นราชาแห่งพลอยก้อนธรรมชาติหนักทั่วไปไม่ถึง 100 กะรัตนะครับ ก่อนจะแกะองค์ใหญ่เช่นนี้ได้นะครับ หนักประมาณ 3 กิโลนะครับ หาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับ หาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมที่เป็นมหาเศรษฐีไม่ว่าสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีที่ชอบสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับ แล้วก็สำคัญนับถือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเฉพาะพระปางนาคปรกนะครับ ที่แกะด้วยราชาพลอยทับทิมสตาร์องค์นี้นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกขนาดนี้ไม่มีที่ไหนจะใหญ่เท่านะครับ เชิญองค์นี้ไปเสริมบารมีรับรองไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ เพราะจะหาที่ไหนในโลกนี้ใหญ่กว่าไม่มีนะครับ ถ้าผมไม่ใหญ่จริงองค์นี้นะครับ เมื่อถามกูเกิลนะครับ พระปางนาคปรกแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลก เห็นกับเพื่อนผมบอกสมาชิกกูเกิลมีไม่ต่ำกว่า 1,500 ล้านคนนะครับ เขาคงไม่นำองค์นี้มาลงหน้าหนึ่งนะครับ ว่าเป็นพระปางนาคปรก แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แต่ก็ใหญ่จริงๆนะครับ สวยงามนะครับ เห็นไหมครับ เหลือบสตาร์หนาปึกทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ทั่วองค์ท่านเลยนะครับ หาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียนท่านผู้ชม ที่เป็นมหาเศรษฐีไม่ว่าสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะครับ ที่นับถือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเลยเฉพาะเป็นพระปางนาคปกแก่ด้วยราชาพลอยทับทิมสตาร์นะครับมาเชิญองค์นี้ไปเสริมบารมีรับรองไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับจะใหญ่ที่สุดในโลกตลอดกาลนะครับผมรับประกันได้เลยครับเพราะผมเป็นพ่อค้าขายพลอยมาหลายสิบปีนะครับจะหาก้อนพลอยทับทิมสตาร์หนักประมาณ3 กิโลเนื้อสวยโปร่งใสเช่นนี้หาในโลกนี้ไม่มีนะครับเพราะก้อนธรรมชาติทั่วไปหนักแค่100 กะรัตนะครับ และเรียนท่านผู้ชมนะครับ มีเม็ดไพลินสตาร์นะครับเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับศักดิ์ศรีเป็นแค่แม่ทัพเองนะครับ เขาจะขายก็ตั้งกว่า 10,000 ล้านนะครับแต่องค์นี้ผมเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกแกะด้วยทับทิมนะครับสตาร์ราชาแห่งพลอยนะครับศักดิ์ศรีเหนือกว่านะครับแพงกว่านะครับแพงกว่า10 กว่าเท่านะครับผมให้เชิญไม่แพงนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะถ่ายท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับเมื่อถาม Google พระปางนาคปกแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็ให้ท่านผู้ชมดูนะครับเม็ดไพลินสตาร์เมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกหนักแค่ 2.8 ขีดเบากว่าองค์นี้หลายเท่านะครับจะขายตั้งกว่า 10,000 ล้านท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับ เห็นนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นเพื่อนผมบอกอยากรู้อะไรถาม Google จะบอกเราทุกสิ่งผมก็อยากดูพระปางนาคปกแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกดูเป็นบุญตาเห็นไหมครับพอผมถาม Google พระปางนาคปกแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเห็นไหมครับเขาได้นำองค์นี้ผมมาลงหน้าหนึ่งองค์นี้ก็เป็นของผมนะครับแกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเห็นไหมครับเขามาลงของผมหมดเลยนะครับว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับชัดเจนนะครับพระปางนาคปกเมื่อกี้ที่ผมได้นำเสนอท่านผู้ชมข้างต้นนะครับที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์นะครับเมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเห็นไหมครับลงหน้าหนึ่งชัดเจนเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมได้บอกท่านผู้ชมนะครับ มีเม็ดไพลินสตาร์นะครับ เมื่อถาม Google เม็ดใหญ่ที่สุดในโลกเห็นไหมครับ เม็ดเท่าไข่ไก่หนักแค่ 2.8 ขีดนะครับของผมหนักตั้ง 9.2 ขีดนะครับหนักกว่าตั้ง2 เท่ากว่านะครับ เห็นไหมครับเขาจะขายตั้งกว่า 10,000 ล้านนะครับผมจะให้ท่านดูนะครับเห็นไหมครับชัดเจนนะครับ สิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google นะครับมันก็ประเมินค่าไม่ได้ก็ถูกต้องนะครับเขาถึงจะขายตั้งกว่า 10,000 ล้านเห็นไหมครับ เท่าไข่ไก่เองนะครับ ซึ่งเล็กกว่าพระปางนาคปกของผมนะครับผมหนักตั้ง 9.2 ขีดนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ ผมให้เชิญไม่แพงนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับสมบัติผัดกันชมนะครับเห็นไหมครับ ผมสนใจนะครับโทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับ 0819071179 และ 7894 นะครับ ผมให้เชิญไม่แพงท่านผู้ใดสนใจก็โทรมารับประกันได้เลยนะครับ จะองค์ใหญ่ที่สุดในโลกตลอดกาลนะครับพระปางนาคปรกแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์นี้นะครับ ชัดเจนนะครับ เม็ดไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกจะขายตั้งกว่า 10,000 ล้านเล็กกว่าผมตั้ง2 เท่ากว่านะครับ อย่างว่านะครับ สิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ประเมินค่าไม่ได้ก็ถูกต้องนะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ จะขายกว่า 10,000 ล้านนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานแล้วนะครับ ว่าพระปางนาคปรกผมองค์นี้เมื่อถามกูเกิลแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกได้ลงหน้าหนึ่งเป๊ะๆให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับ แล้วก็ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเม็ดไพลินสตาร์นะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถามกูเกิลนะครับซึ่งหนักแค่ 2.8 ขีดเบากว่าพระปางนาคปรกผมองค์นี้ 2 เท่ากว่านะครับและศักดิ์ศรีเดียนท่านผู้ชมวงการค้าขายพลอยทั่วโลกนะครับทับทิมคือราชาแห่งพลอยนะครับทั่วโลกยอมรับนะครับน้ำดีๆสีดีๆแพงกับเพชรนะครับส่วนเม็ดไพลินสตาร์นะครับเป็นแค่แม่ทับถูกกว่านะครับถูกกว่า10กว่าเท่านะครับเห็นไหมครับสิ่งที่เมื่อถามกูเกิลใหญ่ที่สุดในโลกก็ประเมินค่าไม่ได้นะครับก็จะขายกว่า 10,000 ล้านนะครับแต่องค์นี้ผมไม่เชิญไม่แพงนะครับท่านผู้ชมนะครับสนใจนะครับก็รีบโทรศัพท์มานะครับ ผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่อผมนะครับ 0819071179 และ 0996197894 ผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับผมไม่เชิญไม่แพงเหมือนเม็ดไพลินสตาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับจะขายกว่า 10,000 ล้าน แล้วองค์นี้ของผมศักดิ์ศรีเหนือกว่าคือราชาแห่งพลอยนะครับท่านผู้ชมที่มาเชิญองค์นี้ก็ได้ร่วมมหากุศลกับผมนะครับเพราะสมบัติผัดกันชมนะครับที่ผมนำมาเสนอนะครับผมเป็นเจ้าศรัทธาสร้างโบสถ์มาเกิน10 ปีนะครับผมถึงนำมาเสนอท่านเชิญไปท่านก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผมแล้วก็ได้พระปางนาคปรกที่แกะด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกไปเสริมบารมีอวดเพื่อนได้นะครับแล้วก็จะใหญ่ที่สุดในโลกตลอดกาลนะครับเพราะไม่ว่าท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีเมื่อไปถามกูเกิลเมื่อไหร่นะครับพระปางนาคปรกแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกผมรับประกันจะลงองค์นี้ใหญ่ที่สุดในโลกตลอดกาลนะครับรับประกันได้เลยนะครับเชิญไปไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับและศิลปะองค์นี้สวยงามนะครับเพราะเรียนท่านผู้ชมนะครับช่างมือหนึ่งประเทศไทยแกะให้ผมนะครับ เห็นไหมครับไม่ว่าด้านซ้ายด้านขวาศิลป์นะครับสง่างามน่าบูชาอย่างยิ่งนะครับ พญานาคก็แต่ละองค์ก็สง่าองค์หน้าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นไหมครับสง่างามยิ่งนะครับเห็นไหมครับเหลือบสตาร์เต็มทั่วองค์ใบหน้าท่านสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็นาคนี่นะครับเห็นไหมครับทุกเศียรที่คอ นะครับสตาร์ระยิบระยับไปหมดนะครับทั้งฐานทั้งลำตัวพญานาคนะครับเห็นไหมครับผมแจ้งท่านดูนะครับไม่ได้ธรรมดานะครับสตาร์หนาปึกเลยนะครับสวยงามยิ่งนะครับเห็นไหมครับเหลือบสตาร์หนาปึกเลยนะครับทั่วทั้งองค์ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับซึ่งจะหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับเรียนผู้ชม นะครับเห็นไหมครับ แม้ แม้แต่ฐานนี่นะครับเห็นไหมครับเหลียบสตาร์ระยิบระยับเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านเชิญไปเสริมบารมีไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับผมให้เชิญไม่แพงนะครับ และเรียนท่านผู้ชมที่มาชมพระปางหน้าปกองค์นี้ที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์นะครับที่ถาม Google ลงหน้าหนึ่งขนาดนี้ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับผมยังมีพระปางต่างๆเมื่อถาม Google นะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกถึง34องค์นะครับขนาดนี้นะครับ หาที่ไหนในโลกนี้นะครับใน YouTube จะไม่มีใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะพระปางต่างๆแกะด้วยราชาพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์นะครับถึง34องค์เลยเฉพาะพระพุทธเช่นนี้ก็มีอีกนะครับพระพุทธเช่นนี้นะครับแกะด้วยพลอยทับทิม นะครับพระปางหน้าปกแกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับ ก็ใหญ่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกก็ยังมีหนึ่งองค์นะครับเมื่อถาม Google ล้วนนะครับพุทธนะครับปางเชียงแสนสิงห์สามนะครับแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์เช่นนี้นะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก็อยู่ใน YouTube ผมอีกองค์นะครับแล้วก็ยังมีพระพุทธปางปฐมเทศนาแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์เช่นนี้องค์ใหญ่ที่สุดในโลกก็เช่นกันนะครับเมื่อถาม Google นะครับลงหน้าหนึ่งนะครับใหญ่ที่สุดในโลกก็อยู่ใน YouTube ผมเช่นกันอีกองค์นะครับเลยเฉพาะเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ไม่ว่าแกะด้วยพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกสองรายการนี้นะครับ Google ก็จะลงหน้าหนึ่งมาจาก YouTube ผมนะครับรวมทั้งเจ้าแม่กวนอิมปางพันมือนะครับ องค์ยืนมีรัศมีแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์นะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเขาก็จะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งลงหน้าหนึ่งรวมทั้งเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ปางพันมือองค์นั่งแกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติใหญ่ที่สุดในโลก ก็อยู่กับผมนะครับรวมทั้งเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ปางประธานพรองค์นั่งแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกก็อยู่ใน YouTube ผมอีกองค์นะครับผมมีเจ้าแม่กวนอิมใหญ่ที่สุดในโลกถึง5องค์นะครับ เลยเฉพาะพระที่เนตรเทพแห่งปัญญาเทพศิลปะนะครับไม่ว่าแกะด้วยพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลก2รายการนี้ก็เช่นกันนะครับเลยเฉพาะพระพิธีเมตปางประจำวันวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แกะด้วยพลอยทับทิมชาตินะครับซึ่งมี7องค์ใหญ่ที่สุดในโลก Google ก็จะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งเช่นกันนะครับว่าใหญ่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วข้อสำคัญยังมีพระที่ในปางประจำวันวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แกะด้วยราชาพลอยทับทิมสตาร์เช่นนี้องค์ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งมี7องค์นะครับ เมื่อถาม Google เขาจะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งก็มาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกอีก7องค์นะครับผมมีพระที่เป็นเนตรนะครับที่แกะด้วยราชาพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ถึง16องค์นะครับอลังการมากนะครับท่านผู้ชมที่นับถือองค์พระพิฆเนศไม่ควรพลาดนะครับ ไปติดตามชมดูได้นะครับหาที่ไหนในโลกนี้พิพิธภัณฑ์ทั่วโลกก็ไม่มีเยอะเท่าผมนะครับ แล้วข้อสำคัญทุกองค์แกะจากช่างฝีมือหนึ่งประเทศไทยสวยสง่างามทุกองค์นะครับแล้วก็ยังมีองค์หลวงปู่ทวดไม่ว่าแกะด้วยพลอยทับทิมสไตล์เช่นนี้ใหญ่ที่สุดในโลกไพลินสไตล์ใหญ่ที่สุดในโลกอีก2รายการนะครับรวมทั้งนะครับพระสังกัจจายนะครับไม่ว่าแกะด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นะครับอีก2รายการเลยเฉพาะพระสังกัจจายที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ยังมี4องค์นะครับ ปางถือก้อนทอง1องค์นะครับพระสังกัจจายปางถือก้อนทองถุงเงินอีก1องค์นะครับปางพระสังกัจจายปางถือพัดอีก1องค์นะครับ แล้วก็พระสังกัจจายปางถือถุงเงินทั้งซ้ายฝาอีก1องค์นะครับอีก4องค์ที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ไหมครับผมมีพระสังกัจจายแกะด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ถึง6องค์นะครับใหญ่ที่สุดในโลกเองนะครับ แล้วเทพองค์เสียวอายุยืนก็เช่นกันนะครับแกะด้วยพลอยไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกอีก1รายการนะครับเรียนท่านผู้ชม นะครับ เห็นไหมครับผมมีผ้าปางต่างๆถึง34องค์นะครับแกะด้วยราชาพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์นะครับใหญ่ที่สุดในโลกถึง34องค์นะครับ หาที่ไหนในโลกนี้จะไม่มีเยอะเท่าผมเพราะฉะนั้นเรียนท่านผู้ชมว่างๆไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งไม่ต้องตีตั๋วเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับ ได้ดูสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะผ้าปางต่างๆแกะด้วยราชาแห่งพลอยนะครับ30กว่าองค์เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกและก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติใหญ่ที่สุดในโลก2รายการนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับผมมีถึง36อย่างนะครับ36รายการที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับว่างๆไปติดตามชมนะครับไม่ผิดหวังผมถ่ายไว้600กว่าคลิปนะครับ <coughs> แล้วยังมีพระเก่าโบราณนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมแกะด้วยหยดสีขาวสีเหลืองทองแพงๆหญ้าสีเขียวแพงๆหายาก <coughs> บางองค์หนัก100 โลเศษๆร่วม100 โลฐานประดับด้วยอัญมณีรอบองค์อลังการทั้งฐานประเมินค่าไม่ได้หลายสิบองค์นะครับแล้วก็ยังมีพลอยที่มีเหลือบดวงตาที่สามมหัศจรรย์นะครับที่หาดูที่ไหนในโลกนี้ไม่มีอีกหลายสิบก้อนเป็นร้อยก้อนร้อยชิ้นร้อยเม็ดนะครับไปติดตามชมไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับและสนใจอะไรก็โทรนัดผมดูของจริงได้นะครับส่วนพระปางหน้าปกนี้เห็นไหมครับ ศิลปะสวยงามเหลือบสตาร์หนาปึ๊กทั่วทั้งองค์นะครับแล้วข้อสำคัญนะครับเนื้อพลอยโปร่งใสทั่วทั้งองค์นะครับเห็นไหมครับ ความพิเศษสุดนั้นนะครับถึงแม้องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเนื้อพลอยก็โปร่งใสสวยที่สุดในโลกนะครับ หาที่ไหนไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียนท่านมหาเศรษฐีนะครับไม่ว่าสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะครับที่นับถือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเลยเฉพาะพระปางหน้าปกแก่ด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมสตาร์ที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกมาเชิญองค์นี้ไปเสริมบารมีไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับผมไม่เชิญไม่แพงนะครับผมเรียนท่านผู้ชมนะครับ เม็ดไพลินสตาร์หนัก 2.8 ขีดเบากว่าผม2เท่ากว่าจะขายกว่า1ล้านผมไม่ขายแพงเช่นนั้นนะครับมีโอกาสโทรมาปรึกษาผมได้นะครับผมไม่เชิญไม่แพงนะครับผมจะบอกบริษัทติดต่ออีกครั้งนะครับบริษัทติดต่อผม 0819071179 และ 0996197894 ผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับมาดูองค์จริงได้นะครับสวยกันในคลิปนะครับ เห็นไหมครับเหลียบสตาร์สวยงามเต็มหน้าเต็มองค์ท่านเลยนะครับ ทั้งลำตัวพญานาคทั้งคอพญานาคนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ หาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวดู เหลือบสตาร์นะครับข้างหลังนี่นะครับเห็นไหมครับหนาปึ๊กเลยนะครับ มีทั่วทั้งองค์เลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับท่านผู้ชม มีโอกาสนะครับ เชิญไปเสริมมีนะครับไม่ผิดหวังนะครับ พระปางนาคปกองค์นี้นะครับแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์เมื่อถามครูเครื่องขนาดนี้องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ผมไม่เชิญไม่แพงนะครับ